เออคู่นี้แหละ สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับกับผมต้นน้ำแล้วนะครับ โดยวันนี้เนี่ยผมโคตรเหนื่อยเลยเพราะว่าเมื่อกี้ยกของมาคือผมเนี่ยยกของมาทั้งหมดนี่นะครับนี่ เพราะว่าจะเอามาบริจาคให้องค์กร ที่ชื่อว่าองค์กรหลวงตาน้อยนะครับเป็นองค์กรสาธารณประโยชน์เนาะ ก็ที่ผมเตรียมมาบริจาควันนี้นะครับก็จะมีจักรยาน2คัน พัดลม1เครื่อง รองเท้า1คู่นะครับที่ผมไม่ใส่แล้วเป็นรองเท้าสีน้ำตาลนะครับเพราะว่าผมไม่ได้เรียนลูกเสือแล้วนะครับ อะไรโชว์พัดลม เนี่ยครับพัดลมโชว์พัดลมนะครับแล้วก็ตรงนี้ในรังนี้เป็นเสื้อผ้าเก่าๆนะครับเพราะว่าคนที่เขา พิการนะครับแล้วก็น้องๆเด็กยากไร้นะครับเขาต้องการของพวกนี้นะผมก็จะเตรียมไปให้น้องๆเขานะครับ ไป พูดพร่ำทำเพลงเยอะแล้วผมร้อน ขออนุญาตไปที่นู่นแล้วกันนะครับผม3 2 1นี่ครับ เรากำลังไปที่ที่เขารับนะครับเพราะว่า ผมเนี่ยตอนเช้าๆเนาะ ตื่นมาแล้วได้ยินเสียงครับ รถนะครับผมเขามาแถวๆหน้าบ้านนะครับประมาณว่าเอ้ยรับบริจาคนะอะไรอย่างเงี้ยก็สักหน่อยกันเนาะของเต็มบ้านแล้ว มาถึงแล้วครับสวนหย่อมที่เขารับบริจาคเนาะมาดูว่าเขาไปหรือยังนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบบ่าย 2นะ เฮ้ยนี่ไง อยู่ปะเนี่ย
ไหนทางเต็นท์อยู่วะ
อยู่ปะ
ที่บริจาคอะ
เขาบอกว่าจะมีการรับบริจาคนะครับเวลา9 โมงถึง4 โมงเย็นนะครับวันที่ 25 26นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยประมาณที่26นะ แต่คือผมเนี่ยมาตั้งแต่11 โมงนะครับ ยังไม่เจอใครเลยนะพ่อเห็นปะ เขาจะมาตั้งเต็นท์เนี่ยหายไปไหนแล้ว เหมือนจะไม่ทันเขานะครับเพื่อนๆไม่รู้เขากลับไปแล้วหรือยังนะ โอ้โหมาเสียเที่ยวเลยเพื่อนๆอุตส่าห์อยากทำความดีนะวันนี้แต่แบบ เป็นไงพ่อ
ฮะ
หาเจอไหม
ก็ เดี๋ยวหาวิธีก่อนเพราะถ้าไม่เจอจริงเราก็ต้องขอไปเก็บไว้รอรอบหน้า
ครับผม
ฮะไป
เพื่อนครับ ตอนนี้เนี่ยผมไปได้โพยนะครับมาว่า เขาอยู่ที่พฤกษา17นะตอนนี้เพราะว่าผมให้คุณแม่เนี่ยโทรไปถามเขานะเพราะว่าตั้งบูธอยู่ที่ใกล้ๆบ้านนี้เองนะครับเราจะไปหาเขานะครับ ตามไปนะครับ เจอกันที่ บูธเลยแล้วกันเนาะเดี๋ยวเราไปกัน ตอนนี้ก็รีบมากนะครับพ่อเพราะว่าเราดูโพยผิดนะครับคือเขาไม่ตั้งที่หมู่บ้านเรานะเขาตั้งที่หมู่บ้านข้างๆนะครับ ตอนนี้ก็ออกมาจากหมู่บ้านนะครับ พร้อมจะไปแล้ว ก็อยู่หมู่บ้านใกล้ๆนะครับขับไปนิดเดียวถึงแล้วครับ โอ้ยก็ลงหาหมู่บ้านตั้งนานเนาะ
อ่า
ไป หมู่บ้านข้างๆครับ ตรงไปนิดนึง เดาว่าหมู่บ้านน่าจะข้างหน้าแหละครับได้เป็นหมู่บ้านที่เราตามหานะครับ
นั่นไงนั่นไง
นะ
ป้ายพฤกษา17ใช่ไหม
37นะครับ
พฤกษา17นั่นนั่นใช่ไหมใช่ไหม
37 นี่ใช่ นะครับป้าย37นี่นะครับ37
อ่า ไป
ไป
ตรงนี้เขาบริจาคของอะครับพี่ วัดตะน้อยอะ <laughs> พอดีมาจากพิต้า ไม่ทันต้องตามมาบริจาค
สมมติว่าตรงไปนะครับเลี้ยวซ้าย
ใช่แล้วใช่แล้ว
ตรงไปเลี้ยวซ้ายครับ
อ๋อ ไหนถึงยังถึงยัง
ข้างหน้าเนี่ยเลี้ยวซ้าย
ถึงแล้วถึงแล้วใช่ไหมอันนี้ไหม
ถึงแล้วครับถึงแล้ว นี่นะครับ น่าจะตรงนี้นะถ้าผมเดาไม่ผิดนะ นี่นะครับที่มูลนิธิหลวงตาน้อยนะครับอย่างที่เพื่อนเห็นเลยหลวงตาน้อยนะครับขอเชิญชวนร่วมบริจาคนะครับ มาถึงแล้วครับ นี่นะครับจักรยานของเรา2คันนะครับที่เอามาลงนี่มี2คันเลยนะครับเพื่อเอามาลงสดๆร้อนๆเลย ตอนนี้นะครับแล้วก็ลงของครบหมดแล้วนะครับทั้ง จักรยานแล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าเก่าเสื้อผ้านะครับนี่ รองเท้าด้วยก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ผมเห็นผมเนี่ยเหงื่อออกอย่างนี้นะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์มานะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายผมไปแล้ว